สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าพามาชมกับ NISSAN FRONTIER นะคะ รถปี 05 เกียร์ธรรมดาค่ะ 108,000 บาทนะคะ ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ เครื่องดีเกียร์ดีขับขี่สบายค่ะ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะคะ สวยๆค่ะทุกท่าน ทั้งภายนอกภายในนะคะ เล่มเอกสารมีให้พร้อมชุดโอนเลยค่ะ เครื่องยนต์ 3.0 ZDI ปี 05 เกียร์ธรรมดานะคะ ภายในตามรูปนี้เลย สภาพสวยพร้อมใช้ค่ะ เครื่องเกียร์ดีขับขี่สบาย คัสซีสวย ภายในสวย แอร์เย็น กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ปรับข้างไฟฟ้าได้ค่ะ มีระบบเซ็นทรัลล็อก พวงมาลัยพาวเวอร์ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ กว้างๆนั่งสบายค่ะ หรือจะใส่สัมภาระก็ได้มากมายเลยทีเดียวนะคะ คันหน้าสวยๆเดิมๆค่ะ เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบนะคะ NISSAN FRONTIER คันนี้นะคะ ราคา 108,000 บาท ท่านใดสนใจกำลังมองหารถยนต์ไปใช้งานนะคะ ถูกใจคันนี้ติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ นัดหมายไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดนะคะ หรือต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนออกเดินทางท่านก็สามารถจะโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงได้เช่นกันค่ะ ตามเบอร์โทรนี้ใต้คลิปนี้เช่นกันนะคะ แอดมินก็เพียงมาแนะนำเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้มีประโยชน์ขอให้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ